ก็ตอนนั้นเจอกันที่ บี บี เอ จุฬาครับ ก็ครั้งแรกที่เคยเจอเท่าที่ยังจำได้นะ น่าจะเป็นวันที่ตอนนั้นคุณพ่อหรือคุณแม่นีน่าวนกลับมารับพอดี อ่าใช่ที่หน้าตึก บี บี เอ แล้วก็เห็นว่าเออคนนี้สวยดี
นี่น่าไม่รู้เลยว่าแบงค์เห็นนะตอนที่คุณพ่อมารับเนี่ย
แล้ว <laughs> หรือไม่ก็คุณแม่เนี่ยแหละ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจเดินไปคุย แล้วก็ขอ M เอ็ม เอส เอ็น เนาะแต่ก่อนเล่น เอ็ม เอส เอ็น ใช่
อ๋อจริงเหรอคือคือน่าไม่รู้เลยค่ะว่าว่าแบงค์แบบเจอเจอหน้าวันนั้นหมายถึงว่าแบบเจอวันนั้นแต่แต่ของหน้าหน้าหน้าเจอแบงค์หมายถึงว่าเห็นนะตอนนู้นแบบตอนปีหนึ่งจุฬามันจะมีกีฬาเฟรชชี่อืมแล้วเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งก็แบบเฮ้ยเพื่อนชื่อออยนะคะเผื่อว่าออยดูอยู่
ใช่
<laughs> ก็เออเขาก็แบบเนี่ยไปดูไหมเขามีซ้อมบาสกันแบบหนุ่มๆซ้อมบาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็เลยแบบ เออไปดูไปดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วันนั้นอ่ะแบงค์เขาก็แบบไปด้วยแล้วก็แบบก็นั่งมองเราอะชอบผู้ชายเล่นบาสอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอไปเห็นปุ๊บก็แบบเออดูหุ่นดีเนอะอะไรอย่างงี้ก็แบบมีมีการแบบเล็งๆไว้นิดนึงเออแต่ว่าแบบยังไม่ได้คุยอะไรค่ะสุดท้ายคือเหมือนกับแบงค์มาขอเอ็มก่อนอืม
There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart.
<laughs> กลยุทธ์ในการจีบยังไงเหรอ เออโหคำถามนี้ตอบยากมากเลย
อืม
ก็จริงๆก็ไม่มีกลยุทธ์อะไรนะ ก็พยายามคุยไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้จักเขาอะแล้วก็เลยแบบเริ่มเริ่มสนิทเริ่มสนิทก็คุยไปเรื่อยๆก็นั่นแหละตอนเริ่มรู้จักเขาก็เริ่มรู้จักว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงอ่าแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มชอบขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็ก็ก็ตอนนู้นก็รู้สึกดีนะคะเหมือนกับเนี่ยก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้นะแต่ว่าก็เคยมีคนจีบบ้างแต่ว่าพอพอพอคุยกับแบงก์ก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยไปเรื่อยๆค่อยๆคุยไปเรื่อยๆก็ค่อยๆรู้จักกันเรื่อยๆแล้วก็เหมือนแบงก์เขาเหมือนกับแบบเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นคนแบบเอาใจใส่แล้วก็แล้วก็เหมือนแบบไม่ไม่ได้แบบเป็นงานอะจำได้ปะเฮ้ยจำไม่ได้อะเฮ้ยอะไร
เดือนสามเดือนสี่อ๋อเดือนสี่เดือนสี่
ยังไงนะ
สิบสี่เดือนสี่ป่ะ
ใช่ค่ะสิบสี่เดือนสี่จริงๆก็ถ้าถ้าถ้ารู้ก็คือเป็นวันสงกรานต์เออแบบสิบสี่เมษาอืม
อืม อืมอ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วไม่ก็ตอนนั้นเอ่อวันสงกรานต์พอดีก็เลยได้คุยโทรศัพท์กัน
อืมเหมือนไม่มันปิดมันไม่ได้เรียนอ่ะมันไม่ได้เจอกันที่มหาลัย
แล้วแบบ ใช่แล้วมันก็เลย ตอนนั้นโทรไปโทรไปอะเนาะคุยกันอยู่ดีๆก็เลยถามนีน่าขึ้นมาเออเราคุยกันมาตั้งนานแล้วเราคุยเอ็มเนี้ยก็เลยแบบเออ เราเป็นอะไรกัน
เราเป็นอะไร
<laughs>
ไม่คือคือแบงค์แบงค์แบบเขาเขาไม่ได้เหมือนแบบตอนนั้นแบงค์ก็แบบว่าเขินเราไม่กล้าขอเราก็
เออ
คือมันนานมากแล้วค่ะ <laughs> ประมาณ
ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะ
ก็ปีประมาณเก้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วอะค่ะมันนานมากจริงๆแต่ประมาณเนี้ยค่ะแบบโทรมาแล้วก็แบบอ้างประมาณว่าเพื่อนถามว่าเราเป็นรายการอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตั้งแต่วันนั้นแหละค่ะ
อืม ประทับใจอะไรนีน่าก็อย่างแรกคือเขาเป็นคนสวยครับอันนี้เลยก็ตัดเรื่องถ้าสวยออกไปเรื่องของเอ่อ นิสัยใจคอดีกว่าเขาเป็นคนเข้าใจอ่ะเออเป็นคน understanding แล้วก็แบบว่า เออ เป็นคนเป็นผู้หญิงที่ตั้งใจอ่ะคือก็ตั้งใจทำงานตั้งใจทุกอย่างตั้งใจเรียนตอนมีงานตอนนั้นรู้สึกเป็นเอลิเซ่ก็ตั้งใจคือเขาเป็นคนที่แบบจริงจังมากครับ แล้วก็ เป็นคนที่มีน้ำใจด้วยคือมีน้ำใจต่อผู้อื่นทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆจะคิดถึงตลอด ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ คิดว่ามันดีแล้วก็ประทับใจมาก
ที่นีน่าประทับใจในตัวแบงค์ก็คือแบงค์เป็นคนแบบใจเย็นมาก แล้วก็ ด้วยความที่นีน่าบางทีก็อาจจะแบบเป็นลูกสาวคนเล็กมั้งในครอบครัวก็มีความเอาแต่ใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบงค์จะเป็นคนที่แบบยอม แล้วก็อย่างที่บอกว่าใจเย็นแล้วก็ยอมนีน่าตลอดแล้วก็เป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลายมากคือคบกันมาเกือบสิบปีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบรู้สึกว่า แทบจะไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนไปเลยเออก็ดูแล อะไรอะไรยังไงก็ดูแลดีเหมือนเดิมเสมอเสมอนะคะมันก็อาจจะมีแบบตามกาลเวลาอาจจะมีลดลงแบบนิดเดียวอะแต่น่าแทบไม่รู้สึกอะไรเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยเราแบงก์ก็เป็นคน understanding เหมือนกันอืมก็คือเข้าใจเข้าใจว่าแบบเออเรารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่าปรับตัวเข้าหากันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ เนอะ
อืม
อืม
I I'm so in love with you. Whatever you want to Do is alright with me.
ก็แบงค์สัญญาจะอยู่กับนีน่าจนแก่ เราจะแก่ไปด้วยกัน
ก็อยากสำหรับแต่แต่สำหรับเนี้ยนะคะเนี่ยก็เหมือนแบงค์แหละก็ก็จะแบบว่าอยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆจนแบบ จนแบบจะไม่มีแรงดูแล อืมเพราะว่าจริงๆก็อยู่ ก็ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันตั้งเยอะเนาะทั้งคุณแม่คุณแม่แบงค์ตอนตอนที่ท่านเสียอะไรเงี้ยเนี่ยก็อยู่
อืม หลายปีอยู่
อยู่ข้างๆเสมอซึ่งซึ่งเนี่ยว่า moment เหล่านั้นเนี่ยมันเป็น moment ที่แบบเวลาคนหนึ่งเศร้าเนี่ยก็ต้องก็ต้องคอยดูแลกันซึ่งซึ่งเนี่ยคิดว่าก็คงจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ต่อไปเรื่อย
อืม ก็มันต้องมีทะเลาะกันมีปะทะกันอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ๆอืม
สำคัญคือแบบให้อภัยกันอย่างเงี้ยจะให้อภัยกันอย่าคุยกัน
อืม ใช่ต้องให้อภัยกันอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งข้อ
ใช่
อืม
สัญญา
สัญญา